เอามาหลายๆอัน ได้มา8อัน โอเคไป
ได้แล้วเอาไปวางที่ร้านผม
วางตรงไหน
ตรงที่มีโต๊ะอะ
ไหนวะ
ผมจะตายอยู่แล้ว
มาตรงนี้ดิ
ขนมปังก่อน
มาในร้านดิ
หัวใจจะสั่นอยู่แล้ว
หัวใจสั่นแล้วไง
มั้ง
มาตรงนี้ดิ
ตายอยู่แล้ว
เออเอาบันได
ตีอะไม่แทงมือตีมาจะใช้ดาบมาจะสั่นยัง
เออเอาบันไดไป
โอ้เอามาแทงแปดอัน
เพราะมันได้เป็ด
จะวางเก้าอี้ ไอ้บ้า
ดูคิง
ไอ้บ้า
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
ไปเข้าบ้าน
เดี๋ยวยัง ตัดตรงนี้ออกมันจะใกล้เคาน์เตอร์ เออ เรียบร้อย
โหนคิงไปกลับบ้าน แล้วเอาบันไดกลับมาคืนผมเร็วๆคืนมา
เดี๋ยวจะตายอยู่แล้วไม่รู้ไหม
สั่นแล้วไง สั่นแล้วเหรอครับ
ยังไม่สั่น แต่จะตายอยู่แล้วดู
ก็กินขนมปังดีครับ อารมณ์เสียเพื่ออะไรครับ
ไม่ ขนมปังยังไม่กิน
รีบตามมาครับ จะนอนไหมเนี่ยครับ
นอนไปเก็บขนมปังไว้ที่ดีๆก่อน
แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมทำที่นั่งก่อนครับ
ฝังขนมปังไว้ในนี้ก่อน เออ
เหลือห้าอันไงวะ
เก็บขนมปังไว้นี่ ขนมปังค่ะ
เรียบร้อยมาดูมีเก้าอี้อยู่หน้าบ้าน
นี่เหรอ
มีเก้าอี้อยู่หน้าบ้าน จะนอนได้ยังเนี่ย ไปครับเร็วๆครับ
เดี๋ยวยัง
อะไรของคุณอีกวะ